สวัสดีครับกับช่อง Infinity Toy วันนี้ผมจะมารีวิว Cykill schwalbe Custom นะครับ ซึ่งมาจากภาค Gundam Iron Blood Orphans นะครับ ก็ของที่มาในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวมันแล้วก็มีขวานกับปืนนะครับ ซึ่งขวานเนี่ยผมใช้สีเงินทานะครับ สีเงินของพวกทามิยาอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ อาวุธหลักของมันเนี่ยก็จะเป็นปืน ปืนไรเฟิลนะครับ ที่ที่ในกล่องมันถืออยู่เหมือนกัน หน้ากล่อง ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมผมก็ได้มาไม่กี่ไม่กี่สัปดาห์นะครับ ตอนนี้เนี่ยประกอบก็ประกอบแบบเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ทำถ่ายคลิปเปิดกล่องนะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว custom นะ ซึ่งในอนิเมะเนี่ยไม่มีตัวนี้นะครับ คือตัวนี้มันจะอยู่ในภาค Side Story หรือว่าพวกมังงะครับ ดูละเอียดใกล้ๆ ตัวนี้เนี่ยถือว่าแยกสีมาค่อนข้างค่อนข้างดีอยู่นะครับ เพราะว่าจุดที่มันแยกไม่ได้เนี่ยเขาก็พยเขาก็พยายามให้สติกเกอร์มานะครับ อย่างเช่นตรงหัวไหล่อะไรอย่างนี้นะครับ ตรงสีเหลืองๆตรงนี้ก็สติกเกอร์นะครับ ตรงเขาก็สติกเกอร์นะครับเข้าใจว่าเข้าใจว่ามันเป็นแค่ HG เนาะมันก็เลยแบบ แต่ผมงงมากเลย ตรงตัวกระโปรงนี้เนี่ย ขยับไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้ ซึ่งแบบแปลกมาก มันแข็งไปเลยนะเนี่ย ขยับขึ้นลงอะไรไม่ได้เลย มามาดูที่จุดขยับกัน อ่ะถอดอาวุธก่อนไม่ต้องถอดเลยนะ อาวุธมันถอดถอดค่อนข้างยากนะ หัว หัวเนี่ย หัวเงย ก้มได้นะครับ ซ้ายขวาได้ ข้อต่อหัวเนี่ยค่อนข้างอิสระนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยึดนะ มันก็สองจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับ หมุนหัวได้สามร้อยหกสิบอยู่แล้ว แต่ว่า ผมไม่อยากหมุนสามร้อยหกสิบนะ ไม่รู้หมุนทำไม ไหล ไหลในโยกอย่างนี้ได้ ข้อต่อมันค่อนข้างนุ่มนะครับ ยกแขนได้ เท่านี้นะ เสียดายมากเลยนะ ถ้า เนี่ย ถ้าตรงนี้มันไม่ล็อกเอาไว้อะเราจะยกได้มากกว่านี้นะ เพราะหัวไหล่เนี่ยมันเปิดได้นะ ก็องศาการเอาลงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นแขนหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ ซึ่งหัวไหล่เนี่ยมันเป็นทำออกแบบเป็น butterfly joint นะครับ นี่ ก็จะเห็นที่เซตครับ ซึ่งจะเห็นว่าข้างในตัวหุ่นเนี่ยมันค่อนข้างกลวงนะ เนี่ยมันค่อนข้างกลวงอยู่ข้างในนะครับ ข้อศอกนะครับ ข้อศอก เป็นจังหวะเดียวนะ ไม่ได้เป็น double ครับ ข้อมือเนี่ย ข้อมือมันจะขยับได้สองจังหวะ คือจังหวะที่ นี่ มันจะขยับแบบนี้ได้ กับมันจะขยับตรงนี้กับตรงข้อมือได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ออกแบบมาดีนะ เพราะว่าไอ้ปืนตรงนี้เนี่ยมันต้องล็อกกับข้อมือนะครับ ซึ่งออกแบบมาดีนะ ทำให้มันหมุนข้อมือแบบทั้งที่มันล็อกปืนอยู่ได้นะ หน้าอกเงย แล้วก็ก้มได้นะครับ ซ้ายขวาได้ไหม เอ็นซ้ายนะครับ เอ็นขวาได้ ถือว่าจุดแคบดีนะ แล้วตรงนี้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเอวหลวมเหมือนพวกตัวไอรอนบัตตัวอื่นเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวออกใหม่หรือเปล่า นี่ก็อาจจะอาจจะใช่ มันออกมาพร้อมๆกับกันดั้มแอสโมเดียครับ ขาเนี่ยมาดูตรงขา ส่วนขาเนี่ยยกได้ ติดกระโปรงนะครับ ติดกระโปรงหน้านะ ก็เตะข้างหลัง มันยกได้แค่นี้จริงๆนะ ถือว่า ถือว่าการยกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ หัวเข่าเนี่ย หัวเข่าพับได้เยอะ ต้นขาเนี่ยหมุนได้อย่างนี้เลย หมุนแหวกไปได้เลย ข้อเท้า ข้อเท้า ข้อเท้าค่อนข้างแบบขยับได้เยอะมาก ช่วงนี้เสียงแหบนะครับ ไม่สบายครับ ส่วน thruster ด้านหลังเนี่ย thruster ก็ดูข้างล่าง ข้างล่างก็ขยับอย่างนี้ได้ แต่ไม่สามารถโยกได้นะ ขยับไอ้ตรงที่มันเป็น thruster ตรง ตรงนี้ได้อีก ส่วนไอ้สองอันนี้เนี่ยเป็นบอลจอยนะ ซึ่งแข็งแรงมากเนี่ย เห็นไหมเสียงปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย แล้วก็ไอ้ตรงอันนี้ก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ ขยับได้สองฝั่งเลยนะครับ เราสามารถเลื่อนให้มันขยับตามองศาที่แบบเราอยากจัดได้นะ ว่าแบบอยากให้มันบินไปตรงแบบยังไงอะไรเงี้ย ก็มาดูที่ตอนถอดอาวุธนะ ถอดอาวุธซึ่งมันจะค่อนข้างแน่นอยู่นะ นี่ปืนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นปืนที่มันมีดาบนะ ใส่ขวานได้ ใครอยากดู close up เท่ๆเนี่ย สามารถดูใน สามารถกดเข้าไปดูในช่องผมได้นะ ผมทำไว้อยู่ เออ มันถือข้างนี้ไม่ได้ มัน คือข้างซ้าย คือข้างซ้ายมันถือปืนกระบอกนี้ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันมียื่นออกมานะครับ ติดขวางอย่างนี้ได้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เอาจริงต้นขาเนี่ย ขาเนี่ยมันเตะออกด้านนอกไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะครับ มันมันก็เลยแบบ อาจจะ action ไม่มันเท่าพวกตัวอื่นๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องการแบบของแถมมันเนี่ยค่อนข้างเท่นะครับ มีทั้งขวาน มีทั้งปืน มีทั้งปืนดาบนะครับ ปืนคู่ที่เป็นดาบนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มกับราคาของมันนะครับ ซึ่งราคาของมันเนี่ยอยู่ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยแบบหกร้อยนิดๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดร้อยแน่นอนตัวนี้ แล้วแต่ร้านนะครับ ปืนคู่นะ ปืนคู่ ปืนคู่อันนี้ค่อนข้างเท่นะครับ จะเล่นแบบเป็นอันเก่าก็ได้นะครับ เออเอ้ย ลืมอีกลูกเล่นหนึ่ง ลูกเล่นนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญสำหรับพวกเกสเลยนะ ซึ่งซึ่งสามารถเปิดหัวออกมาอย่างนี้ได้ เป็นการแบบปลด limiter หรือว่าแบบเล็งนะครับ อ่า ซึ่งแขนขวากับแขนซ้ายเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะ แขนซ้ายเนี่ยจะไม่ไอ้แขนขวาเนี่ยมันจะไม่มีโล่นะ แต่แขนซ้ายเนี่ยมีโล่ นี่สติกเกอร์ สติกเกอร์ลอก ก็ไหล่ขวากับไหล่ซ้ายเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะว่าไหล่ไหล่ซ้ายมันมีสติกเกอร์นะครับ แต่ว่าไหล่ขวาเนี่ยมันไม่มี โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นกับ Iron Butt ตัวอื่นได้นะครับ สเกลใช้ได้ สเกลเล่นกันได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นหนึ่งต่อสี่สี่ สามารถเล่นกับบาบาทอสได้ ร่างแรก ร่างลูปัส ร่างลูปัสเล็ก อะไรเล่นได้หมดครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย Iron Butt restock กลับมานะครับ ซึ่งสามารถแบบเก็บกันได้แบบง่ายๆนะ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวออกใหม่ มันไม่ ของมันก็ยังอยู่ในสต็อกของแต่ละร้านอยู่นะครับ สามารถหาซื้อได้แบบง่ายๆเลยตัวนี้ ไม่ค่อยหายากเท่าไหร่ เพราะเป็นตัวออกใหม่นั่นเอง ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ